สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ Google พาไปไหน อีกแล้วค่ะนี่ค่ะการ์ตูนแอนิเมชันน่ารักมากนะคะ เป็นกีฬายิงธนูที่ปารีสเกมนะคะ ไปดูค่ะ การแข่งขันยิงธนูกีฬาพาราลิมปิกปารีส 2024 ค่ะ วันนี้ค่ะ นักกีฬาไทยร่วมเข้าแข่งขันด้วยค่ะ เวลา 24:29 น.นะคะ ตามไปลุ้นไปเชียร์ให้กำลังใจได้นักกีฬาไทย แข่งขันในรอบนี้นะคะ ไปดูกันเขาเป็นใคร คือคุณคมสันสิงห์พิรมค่ะ นักกีฬาชาวไทย อายุ 37 ปีเองนะคะ นี่ค่ะหน้าตาคุณคมสันสิงห์พิรมเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายนะคะ วันนี้ค่ะ 1 กันยายน เตรียมรอเชียร์คุณไม้นะคะ คมสันสิงห์พิรมก้าวเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ยังไงนะคะ เริ่มต้นจากการหัดยิงธนูเพื่อออกกำลังกายเองนะคะ แล้วก็กลายเป็นตัวแทนพาราลิมปิกทีมชาติไทย มีครอบครัวนะคะ ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจได้ทำตามฝันให้เป็นจริง วันนี้คุณไม้จะดวลกับจี้ห่าวนะคะ แชมป์เก่าจากจีนในรอบ 6 คนสุดท้าย ถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport 7 AIS Play นะคะ ตามไปเชียร์ไปลุ้นให้กำลังใจคุณไม้คมสันกันได้เลยนะคะ คืนนี้อย่าลืมนะคะ 4 ทุ่ม 29 นาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ มาหา Google กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รายการแข่งขันที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ โอ้ รายการแข่งขันยิงธนูเยอะมากนะคะวันนี้นะช่วง 16:33 น.นะคะ มีการแข่งขันบุคคลชายนะคะ รอบรองชนะเลิศนะคะ และ 16:50 น.บุคคลชายเช่นกันรอบรองชนะเลิศนะคะ ที่แข่งขันจบไปแล้วเป็นบุคคลหญิงนะคะ W1 ชิงเหรียญทองนะคะไปดูผลกันนะเอ็มเฉินนะคะคว้าเหรียญทองไปเอสมูซิโลวาคว้าเหรียญเงินไปค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ชากามูซิโลวาเป็นใครนะ ไม่ใช่แค่การยิงธนูแต่ในกีฬาทุกประเภทเพื่อเรียนรู้ที่จะชนะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะแพ้ ตอนนี้เราตามมาดูซากาพาตามาซิโลวานะคะ ในเว็บไซต์ Psychology นะคะ
Tak jako první z mála věcí, kterou se automaticky učí, je vypínat myšlenky.
เป็นบทสัมภาษณ์นะคะใน YouTube ไปตามดูกันได้เลยนะคะ คุณชาก้าโมซิโลวาเป็นผู้ชนะเลิศ การแข่งขันพาราลิมปิกถึง 3 สมัยค่ะ ได้แบ่งปันประสบการณ์และเคล็ดลับในการจัดการกับความกดดันในการแข่งขัน ต่อสู้กับความคิดเชิงลบ และทำลายทัศนคติเดิมๆในการฝึกซ้อมนะคะ หัวข้อที่เธอให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ เรื่องแรกคือวิถีแห่งการยิงธนูนะคะ ต่อมานาทีที่ 4.57 การสนับสนุนบริเวณใกล้เคียงนาทีที่ 13.11 การรับมือกับความกดดัน นาทีที่ 19.33 บทบาทของการฝึกอบรมในการจัดการความเครียด นาทีที่ 6.12 นาที เธอพูดถึงความคิดเชิงบวกและเชิงลบ และนาทีที่ 36 คือแรงจูงใจค่ะ นาทีที่ 40 ข้อความถึงนักกีฬารุ่นเยาว์มาดูประโยคเด็ดของเธอนะคะ ฉันจะรับมือกับแรงกดดันจากพาราลิมปิกได้อย่างไร ฉันจินตนาการว่าฉันกำลังฝึกซ้อมและยิงตัวเอง ถ่ายภาพสิ่งที่ฉันเรียนรู้มา 7 ปี พยายามที่จะทำมันซ้ำแล้วซ้ำอีก แน่นอนว่าบางครั้งความคิดเหล่านั้นก็ล่องลอยไป แต่สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้ที่จะเด้งกลับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เพียงแค่จมอยู่กับความคิดแย่ๆเหล่านั้น แต่สามารถกลับไปหาสิ่งที่คุณต้องการได้ ข้อความดีๆนี้จากคุณชากา ปูดา มูซิโลวา ไปติดตามดูเธอได้ในช่อง YouTube นะคะ นี่คือคอนเทนต์ดีๆที่เราตาม Google มาดู ในวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับพลังบวกจากนักกีฬาที่ชื่อว่าชากามูซิโลวา นักกีฬาพาราลิมปิกจากเช็กเกียค่ะ